สวัสดีค่ะ เจอกันวันเสาร์ที่ หนึ่ง มีนาคมนะคะ เป็นยังไงทุกคนสบายดีไหมช่วงนี้ อากาศเย็นๆดูแลสุขภาพนะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิป ขอบคุณทุกไลค์เลยนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่กดติดตาม ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง แล้วก็สู้ๆค่ะทุกคน โชคดีโชคดีนะคะ ใครดูข่าวเมื่อคืนบ้างคะ ระหว่างประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์กับเซเลนสกี้แล้วก็ The Vice President นะคะ เจ ดี Vance คนไหนดูมีความคิดเห็นเป็นไงบ้างคะ <laughs> รู้สึกว่าคนอเมริกันนะคะ รู้สึกว่าภูมิใจในตัวประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะคะ ที่วันดูตามข่าวนะคะ รู้สึกว่า อืม จะต้องมาเป็นแบบนี้นะคะ ต้อง อ่าเขาเรียกอะไรนะทุกคน ต้องเด็ดขาดอะนะ คนที่เป็นผู้นำเกี่ยวกับประเทศที่ใหญ่และมหาอำนาจอะไรประมาณนี้ต้องเป็นประมาณนี้นะคะ เท่าที่วันอ่านข่าวดูเขาก็รู้สึกว่าภูมิใจในตัวทรัมป์นะคะ โอเค เรามาเข้าเรื่องของเราดีกว่านะคะ มาอัปเดตในเรื่องของประกันสังคม แล้วก็ต่อด้วยความคืบหน้าเรื่อง DOGE Dividend Check กันต่อนะคะ ว่าจะมีการอัปเดตยังไงบ้างนะคะ มาเจอกับวันแล้วก็คูเปอร์เบรกนิดนึงเนาะคูเปอร์อันนี้ it smells so good baby. Can mommy eat that? <laughs> มาในเรื่องของประกันสังคมก่อนนิดหนึ่งนะคะ เหตุใดงบประมาณของ Republican จึงเพิ่มเงินประกันสังคมมากขนาดนี้ในปี สองพันยี่สิบหก พรรค Republican เสนอให้เพิ่มงบประมาณประกันสังคมร้อยละ ยี่สิบเอ็ด ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบห้า เป็นปี สองพันยี่สิบหก ซึ่งถือเป็นการเพิ่มขึ้นของเงินทุนโครงการเกษียณอายุอย่างมากเมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมา ข้อเสนอแนะด้านงบประมาณสำหรับปีต่อๆไปยังต่ำกว่า ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่ขอในช่วงปี สองพันยี่สิบห้า ถึง สองพันยี่สิบหก อย่างมาก ชาวอเมริกันราว เจ็ดสิบ ล้านคนได้รับเงินประกันสังคมทุกเดือน แล้วก็หลายคนต้องพึ่งพาเงินกองทุนนี้สำหรับค่าครองชีพส่วนใหญ่เมื่อถึงวัยเกษียณ อย่างไรก็ตามนะคะ สำนักงานประกันสังคมเผชิญกับการขาดแคลนเงินทุน โดยคาดว่าเงินสำหรับการชำระแบบเต็มจำนวนนะคะ จะหมดลงในกลางปี สองพันสามสิบ นะคะ บางฉบับก็เป็น สองพันสามสิบสาม สามสิบสี่ สามสิบห้า อะไรประมาณนี้นะคะ ในงบประมาณของพรรครีพับลิกันนะคะ สมาชิกรัฐสภาเสนอให้เพิ่มเงินประกันสังคมร้อยละ ยี่สิบเอ็ด ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบห้า เป็นปี สองพันยี่สิบหก แต่จากปี สองพันยี่สิบหก ถึง สองพันยี่สิบเจ็ด เนี่ย งบประมาณถูกกำหนดให้เพิ่มขึ้นเพียง เก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น และในปีต่อๆไปงบประมาณจะเพิ่มขึ้นเพียงเล็กน้อยที่ หกเปอร์เซ็นต์ จนถึงปี สองพันสามสิบ ตามที่ข้อเสนอของงบประมาณระบุไว้ก่อนปี สองพันยี่สิบหก งบประมาณประกันสังคมจะเพิ่มขึ้นเพียง ห้าถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น อ๋อ จริงเหรอ ก็มีผู้เชี่ยวชาญระบุว่าอัตราเงินเฟ้อที่สูงขึ้นแล้วก็การปรับขึ้นค่าครองชีพที่สูงขึ้นอาจทำให้งบประมาณเพิ่มขึ้นอย่างมากจากปี สองพันยี่สิบห้า นะคะแล้วก็ปี สองพันยี่สิบหก งบประมาณประกันสังคมเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาตามอัตราเงินเฟ้อสำหรับผู้รับ ประโยชน์นะคะแล้วก็การเปลี่ยนแปลงนโยบายใดๆที่ส่งผลต่อสวัสดิการหรือภาษีเงินเดือนนะคะ เควิน ทอมสันนะคะก็ได้มีการพูดถึงเรื่องนี้นะคะเขาบอกว่าการคาดหวังว่าอัตราเงินเฟ้อจะสูงขึ้นแล้วก็โคล่าที่สูงขึ้นดูเหมือนจะเป็นสาเหตุหลักประการหนึ่งอย่างไรก็ตามนักเศรษฐศาสตร์ส่วนใหญ่เชื่อว่าอัตราเงินเฟ้อจะลดลงมากในปีต่อๆไปในขณะที่อัตราดอกเบี้ยอาจยังคงสูงขึ้นในอนาคตซึ่งจะทำให้ต้องใช้เงินจำนวนน้อยลงในปีต่อๆไป ก็มีอเล็กบีนะคะก็มีการพูดถึงเรื่องนี้ด้วยนะคะว่าเขาบอกว่าการปรับขึ้น เงินประกันสังคมครั้งใหญ่เป็นเพียงมุมมอง มากกว่าความเป็นจริงในปี สองพันยี่สิบห้า การปรับขึ้นค่าครองชีพลดลงอย่างมีนัยสำคัญเมื่อเทียบกับไม่กี่ปีที่ผ่านมาระหว่างแล้วก็ หลังการระบาด โควิดครั้งใหญ่นะคะซึ่งหมายความว่าการปรับขึ้นในปี สองพันยี่สิบหก จะดูสูงขึ้นเมื่อเทียบ กัน แม้ว่า เปอร์เซ็นต์ที่แท้จริงจะน้อยกว่าก็ตาม หากสมมติว่าโคล่าไม่เปลี่ยนแปลงมากนักในปีต่อๆไปการเพิ่มขึ้นในอนาคตก็จะคงที่มากขึ้นแล้วก็จะดูน้อยลงนะคะ แล้วก็มีอีกคนนะคะเขาก็มีการพูดถึงเรื่องนี้ด้วยเขาบอกว่าการเพิ่มขึ้นอย่างมากของงบประมาณประกันสังคมสำหรับปี สองพันยี่สิบหก ส่วนใหญ่เป็นผลมาจากการที่คนรุ่น เบบี้บูมเมอร์นะคะจำนวนมากขึ้นเข้าสู่วัยเกษียณแล้วก็การปรับค่าครองชีพอันเป็นผลมาจากเงินเฟ้อหลังจากนั้นการเติบโตของการใช้จ่ายก็จะมีการชะลอตัวลงเนื่องจากผู้เกษียณอายุรายใหม่มีจำนวนลดลงแล้วก็มีการปรับ ค่าโคล่าเนี่ยสามารถที่จะคาดการณ์หรือคาดเดาได้ง่ายขึ้นนะคะอะไรจะเกิดขึ้นต่อไป ในปีต่อๆมาหลังจากปี สองพันยี่สิบหก งบประมาณจะเพิ่มขึ้นน้อยลงเนื่องจากค่าครองชีพที่เพิ่มสูงขึ้นจากภาวะเงินเฟ้ออย่างไรก็ตามพรรคการเมืองในรัฐสภาอาจมีความเห็นที่แตกต่างกันในความพยายามเกี่ยวกับด้านประกันสังคมนะคะ ในทางการเมืองนะคะพรรครีพับลิกันมักให้ความสำคัญกับ การลดหย่อนภาษีและขยายระยะเวลาของ กฎหมายลดหย่อนภาษีนะคะแล้วก็การจ้างงาน ที ซี เจ เอ ก็คือ Tax Cut แล้วก็ Job Act ซึ่งอาจจำกัดรายรับของรัฐบาลแล้วก็กดดันการใช้จ่ายนะคะ อันนี้ทอมสันเป็นคนกล่าวนะคะโดยทั่วไปแล้วนะคะพรรครีพับลิกันจะผลัก ดันให้ลดการใช้จ่ายด้าน สังคมโดยรวมในทางกลับกันนะคะพรรคเดโมแครตเองนะให้ความสำคัญกับการรักษาหรือเพิ่มเงินทุนสำหรับประกันสังคมและก็โครงการบังคับอื่นๆแล้วก็ต่อต้านการเสนอลดหย่อนใดๆนะคะ ก็มีคนหนึ่งกล่าวถึงเรื่องนี้นะคะแกก็บอกว่า ผู้สูงอายุนะคะควรจะทำแผนเกษียณอายุของตนเองนอกเหนือจาก เงินประกันสังคมนะคะเพื่อให้มีเงินเพียงพอสำหรับการดำรงชีวิตสำหรับผู้เกษียณอายุแล้วนะสิ่งสำคัญที่จะต้องทำก็คือประกันสังคมจะเปลี่ยนแปลงไปแต่หากคุณมีเงินเกษียณอายุที่มั่นคงซึ่งไม่พึ่งพาประกันสังคมทั้งหมดคุณก็จะไม่ประสบปัญหาในเรื่องการเงินอะไรประมาณนี้นะก็คือทุกคนต้องมีเงินทุนสำรองนะคะ ไม่ใช่ว่ารอแต่รับเงินสวัสดิการประกันสังคมอะไรประมาณนี้นะคะเขาพูดถึงประมาณนี้ เนาะก็เป็นกำลังใจให้คนที่เกษียณอายุค่ะทุกคนเนาะวันทำเรื่องนี้มันก็ <laughs> นึกถึงตอนที่ตัวเองจะเกษียณนะนะ ต่อไปเรามาอัปเดตในเรื่องเช็คกระตุ้นเศรษฐกิจโดสนะคะได้รับการสนับสนุนจากพรรคเดโมแครตนะคะทุกคน มีการสำรวจนะคะความคิดเห็นครั้งใหม่ล่าสุดนะคะพบว่าข้อเสนอของอีลอน มัสก์ในการให้เงินปันผล แก่ชาวอเมริกันโดยได้รับเงินจากส่วนแบ่งเงินออมที่ได้จากแผนประสิทธิภาพของรัฐบาลหรือโดสนะคะได้รับการสนับสนุนอย่างกว้างขวางจากประชาชนนะคะ จากการสำรวจผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง หนึ่งพัน กว่าคนเมื่อไม่นานนี้พบว่าชาวอเมริกัน หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ สนับสนุนให้โดสมอบเช็คครั้งเดียว ห้าพัน เหรียญดอลลาร์สหรัฐซึ่งได้รับเงินสนับสนุนจากความพยายามประหยัดต้นทุนของกระทรวงหรือของแผนกของโดสนะคะโดยในจำนวนนี้ชาวอเมริกัน สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ระบุว่าสนับสนุนแนวคิดนี้อย่างมาก ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ สนับสนุนในระดับหนึ่ง แล้วก็ สิบสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคัดค้านนะคะ ผลสำรวจที่ดำเนินการโดย เจ แอล Partners ระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ และก็ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ ยังเผยให้เห็นว่าพรรครีพับลิกันสนับสนุนแนวคิดดังกล่าวอย่างแข็งขัน โดยร้อยละ เจ็ดสิบเก้า ของพรรครีพับลิกัน และก็ร้อยละ หกสิบ ของพรรคเดโมแครตสนับสนุนแนวคิดดังกล่าว นอกจากนี้ร้อยละ ยี่สิบสี่ ของพรรคเดโมแครต แล้วก็ร้อยละ ยี่สิบเก้า ของผู้ที่เป็นอิสระกล่าวว่าการได้รับเช็คจะทำให้พวกเขามีแนวโน้มที่จะลงคะแนนให้กับผู้สมัครรับเลือกตั้งสมาชิกรัฐสภาจากพรรครีพับลิกันมากขึ้นนะคะ แม้ว่าคะแนนนิยมโดยรวมของ DOGE นะคะจะคละเคล้ากันไปแต่หากนำการจ่ายเงินปันผลที่เสนอไปปฏิบัติจริง ก็จะช่วยเพิ่มการสนับสนุนจากประชาชนที่มีต่อหน่วยงานที่ไม่ใช่ภาครัฐได้อย่างมาก การสนับสนุนที่เพิ่มขึ้นนี้จะช่วยให้หน่วยงานมีทุนทางการเมืองจำนวนมากในการผลักดันภารกิจที่ประกาศไว้ในการเขาเรียกอะไรต่อต้านการฉ้อโกงการทุจริตภายในรัฐบาลกลางนะคะ ดังที่ตัวเลขการสนับสนุนเช็คจากทั้งสองพรรคแสดงให้เห็นว่าตัวเลขเหล่านี้อาจเป็นแรงกระตุ้นที่จำเป็นอย่างยิ่งสำหรับทำเนียบขาวแล้วก็แรงผลักดันทางกฎหมายสำหรับสมาชิกรัฐสภาจากพรรครีพับลิกันซึ่งตอนนี้ถือเสียงข้างมากในทั้งสองสภานะคะไม่ว่าจะเป็น Senate แล้วก็ House Representative นะคะทุกคน เจมส์ฟิสแบ็กนะคะก็เป็นที่ปรึกษา DOGE อีกทีหนึ่งเนาะแล้วก็ ซี อี โอ ของบริษัทลงทุน เอโซเลียนะคะก็ที่เราพูดไปเขาก็มีการเสนอแนะบน X นะคะว่า DOGE เนี่ยจะให้เช็คคืนภาษีแก่ครัวเรือนในสหรัฐโดยใช้เงินปันผลจากความพยายามในการลดต้นทุนนะคะซึ่ง <laughs> เขาบอกว่า ห้าพัน เหรียญดอลลาร์เนี่ยคำนวณโดยจัดสรร ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากเป้าหมายการออม สอง ล้านล้านดอลลาร์ของ DOGE แล้วก็แบ่งให้กับครัวเรือนที่เสียภาษี เจ็ดสิบเก้า ล้านครัวเรือนในประเทศนะคะ อันนี้ก็ที่เขาทวิตหรือโพสต์ไว้นะทุกคน เป้าหมาย สอง trillion นะคะ ก็ถ้าเขาทำได้ <laughs> อย่างไรก็ตามแม้ว่าเช็คเหล่านี้นะคะจะได้รับการสนับสนุนอย่างกว้างขวาง แต่การจ่ายเงินปันผลของ DOGE นะคะจำนวน ห้าพัน เหรียญดอลลาร์สหรัฐนั้น ขึ้นอยู่กับการที่คณะทำงานของอีลอน มัสก์เนี่ยต้องปฏิบัติตามแผนการลดการใช้จ่ายของรัฐบาลกลางอย่างมากนะคะ ก็เป็นจำนวนเงินค่อนข้างเยอะนะคะ ในการให้สัมภาษณ์นะคะของนักยุทธศาสตร์ทางการเมือง อย่างเช่น มาร์ค เพนนะคะ เมื่อไม่นานมานี้เขายอมรับนะคะว่า อีลอน มัสก์เนี่ยยอมรับว่าตัวเลข สอง trillion หรือ สอง ล้านล้านดอลลาร์นั้นเป็นตัวเลขที่คาดเดาไม่ได้ โดยอธิบายนะคะว่าอันนี้ก็คือเป็นผลผลลัพธ์ที่ดีที่สุดนะคะที่เขาพูดถึงในเรื่องนี้ อีลอน มัสก์นะคะยังมีการกล่าวอีกนะคะว่าคุณจะต้องมีเงินเกินบ้างเขาบอกว่าเขาคิดว่าถ้าเราพยายามหาเงิน สอง ล้านล้านดอลลาร์เนี่ยเราก็มีโอกาสดีที่จะได้ หนึ่ง ล้านล้านดอลลาร์นะคะ อันนี้ก็เป็นคำพูดของเขานะ การวิเคราะห์ล่าสุดจากสำนักงานข่าวรอยเตอร์นะคะ พบว่า DOGE เนี่ยได้ตัดสัญญากับรัฐบาลมูลค่าเพียง แปดจุดห้า พันล้านเหรียญสหรัฐเท่านั้น โดยสำนักงานดังกล่าวอธิบายว่าเป็นเพียงเศษเสี้ยวหนึ่งของเงินที่รัฐบาลสหรัฐจ่ายให้กับผู้รับเหมาในแต่ละปีนะคะ การเคลื่อนไหวครั้งนี้นะคะอาจเผชิญกับการต่อต้านจาก ทางการคลังภายในเขาเรียกพรรครีพับลิกันนะคะก็มีการ ต่อต้านกัน ก็ปกตินะคะเดโมแครตก็ไม่ได้ชอบกันทั้งหมดนะคะส่วนรีพับลิกันก็มีกันตีกันบ้าง <laughs> อะไรประมาณนี้นะคะ นักวิจารณ์หลายคนประมาณมาตรการ การกระตุ้นเศรษฐกิจในยุคโควิด สิบเก้า ก่อนหน้านี้นะคะรวมถึงการจ่ายเงิน โดยตรง เงิน stimuluscheck นะคะในช่วง หนึ่งพันสี่ร้อย เหรียญ หนึ่งพันสองร้อย แล้วก็ หกร้อย เหรียญนะช่วงนั้นนะคะเขาก็มีการพูดว่ามาตรการเหล่านี้ส่งผลให้อัตราเงินเฟ้อของสหรัฐเนี่ยพุ่งสูงในรอบ สี่สิบ ปีนะคะในปี สองพันยี่สิบสอง อันนั้นเราเคยพูดมาแล้วเนาะ ก็มีคนพูดในเรื่องนี้นะคะบอกว่าพรรคเดโมแครตสนับสนุน DOGE Dividend อย่างชัดเจนจากทุกพรรคแม้แต่พรรคเดโมแครตยังสนับสนุนแนวคิดนี้เป็นอย่างยิ่งชาวอเมริกันเชื่อว่าแนวคิดนี้จะทำให้ประชาชนเนี่ยมีแนวโน้มที่จะรายงานตัวอย่าง การทุจริตแล้วก็การฉ้อโกงของรัฐบาลด้วยตนเองมากขึ้นนะคะ อย่างที่บอกนะคะเจมส์ฟิตซ์แบกนะคะก็เป็นผู้เสนอแนวคิดนี้ก็มีการกล่าวกับ News Nation นะคะว่าเครดิตทั้งหมดเนี่ยต้องยกให้กับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะคะเกี่ยวกับโดเนาะเงินเงินออมเนี้ยนะคะ จะไม่สามารถเกิดขึ้นได้หากปราศจากความเป็นผู้นำของเขานะคะอันนี้เขาก็พูดถึงประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะคะ แล้วก็มีอดีตพิธีกรของสถานีข่าว Fox News นะคะ บิลโอไลลี่นะคะเขาก็มีการให้สัมภาษณ์ในรายการของ News Nation นะคะว่า เขาจะไม่รับเช็คดังกล่าวหากมีการเสนอมา โดยกล่าวเพิ่มเติมว่าผมไม่ชอบข้อตกลงนี้เพราะผมคิดว่าการใช้จ่ายฟุ่มเฟือยใดๆก็ตามจะต้องมาจากหนี้ของรัฐบาลกลางและจะต้องส่งคืนกระทรวงการคลังนะคะ คนอ่าคนรากหญ้าเขาคงอยากได้อะทุกคนนะคนที่ <laughs> มีตังค์แล้วคง ไม่อยากได้หรอก ห้าพัน เหรียญเขาคงไม่ไม่มากอะไรสำหรับเขาแต่มันมากสำหรับคนที่ อ่า อ่าเขาเรียกรากหญ้าอย่างเราอะกรรมกรอย่างเราทำงานอะไรประมาณนี้นะคะ ถ้ามันเกิดขึ้นจริงอะไรเนาะเขาก็วิเคราะห์มา อะไรประมาณนี้ทุกคน <coughs> อะไรจะเกิดขึ้นต่อไป อัปเดตตอนนี้นะคะเขาบอกว่าไม่มีแผนที่ชัดเจนในการส่งมอบเช็ค ห้าพัน ดอลลาร์สหรัฐนะคะแม้ว่าอีลอน มัสก์จะอ้างว่าแนวคิดดังกล่าวได้รับการสนับสนุนจากประธานาธิบดีก็ตามหากพิจารณา จากการคำนวณแล้วเช็คที่อาจเกิดขึ้นใดๆก็ตามมีแนวโน้มที่จะถูก แจกจ่ายในช่วงสิ้นปีเท่านั้นและจะเกิดขึ้นอยู่กับจำนวนเงินที่โดสสามารถตัดออกจากงบประมาณของรัฐบาลกลางได้นะคะ อันนี้ก็เป็นข่าวอัปเดตในเรื่องนี้เนาะทุกคนวันนี้วันก็มาเท่านี้นะคะยังไงก็ดูแลสุขภาพกับทุกคนขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงวันนี้วันไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ